ถ่ายยัง ถ่ายเนาะ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ กลับมาจากอุดรนะครับกลับมาถึงก็ มีคนสั่งท่อนพันธุ์นะครับ อันนี้ก็ อันนี้พวนถัดตรงนี้ อันนี้ อ้อยสายน้ำผึ้งนะครับ นี่นี่สายน้ำผึ้งแล้วก็ อันนี้สุพรรณบุรีห้าศูนย์นะครับ น่าจะไม่พอเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าต้องไปตัดอีก มีส่ง สามคนนะครับพรุ่งนี้เช้า วันนี้ก็ทั้งวันนะก็ไปอุดรมาทั้งวันเลย ก็กลับมา ก็มาเข้าสวนตัดท่อนพันธุ์อ้อยตอนค่ำอีก โอเคนะครับเดี๋ยว ใครที่ อยากจะได้ท่อนพันธุ์นะครับ เอาแบบไม่ต้องเยอะนะครับเพราะว่าผมก็จะพอมีแบ่งให้อยู่แต่ว่า เอาไปปลูกครับไม่ต้องปลูกเยอะแล้วครับปลูกแค่ หลุมละท่อนเนี่ยสองข้อตาเนี่ยก็ อ้อยสุพรรณบุรีห้าศูนย์เนี่ยมันก็แตกกอค่อนข้างดีนะครับ ปลูกไว้สักห้าเดือนเนี่ยเราก็มีท่อนพันธุ์เพื่อที่จะไปขยายต่อของเราแล้วนะไม่ต้องไป ลงทุนที่ ซื้อเยอะนะครับไม่ต้องไปโหซื้อเป็นพันเป็น หลายพันท่อนนี่นะสำหรับผมอะนะ ถามว่าอยากได้เงินไหมก็อยากได้แต่ อยากให้ทุกคนประหยัดนะอยากให้ทุกคนรู้วิธีคิดว่า การที่จะเอาไปปลูกมีที่สักสองสามงานมีที่สักสองงานเนี่ย ไม่ต้องเป็นลงทุนแบบว่า ให้ให้ความรู้นะครับ แค่สองข้อตาเนี่ยผมผมใช้แค่ข้อตาเดียวนะอ้อยที่สวนผมอะใช้แค่ข้อตาเดียวเนี่ยมันก็ขึ้นมาเป็นสิบเป็นสิบลำแล้วครับ อันนี้ใส่หลุมแล้วสองข้อตาเนี่ยนะนี่หนึ่งนี่สองเนี่ย มันก็แตกเป็นกอใหญ่แล้วนะเพราะนั้น ให้ความรู้นะว่าอ้อยสุพรรณบุรีห้าศูนย์เนี่ย หลุมหนึ่งหลุมเนี่ยเพียงแค่สองข้อตาหรือข้อตาเดียวเนี่ยมันก็แตกกอค่อนข้างดีแล้วนะ ซื้อน้อยๆประหยัดเงิน อย่างวันเนี้ยอย่างวันนี้ที่ผมไป ที่ผมไปอุดรนะครับผมไปอุดร ก็ ที่ที่ไปส่งอ้อยนะ เขาบอกว่าเขาซื้อท่อนพันธุ์มาหนึ่งร้อยบาทเนี่ยเขา เขาปลูกทำพันธุ์ไว้ของเขานะแต่เขาเขาจะปลูกเป็นไร่ไงมันไม่พอแต่เขา ของเขาอ่ะเขาบอกเขาตัดได้ตั้ง ตั้งสี่ร้อยท่อนเขาบอกของเขาอะนะ แต่เขาอยากจะปลูกหลุมละหลาย ละหลายท่อนไงเขาอยากจะได้กอที่มันใหญ่มากอย่างเงี้ยเพราะเขามีพื้นที่ไร่กว่าก็เลย สั่งซื้อท่อนพันธุ์ผมไปเพิ่มอีกนะครับ หลุมเดียวหนึ่งข้อตาหรือ สองข้อตาก็พอครับอย่าไปใส่เยอะ ถ้าใครอยากได้กอใหญ่ก็ หลุมละสองท่อนก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวก โอเค พรุ่งนี้มีส่งสามคนนะครับ ถ้า ใครอยากได้ต้องท่อนพันธุ์เพิ่มก็ รอวัน วันอังคารนะเอ้ยวันพุธแล้วกันนะครับพรุ่งนี้วันอังคารพรุ่งนี้มีส่งสามคน โอเคครับ เจอกัน